สวัสดีครับ อยู่ในเกม Line Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับสำหรับใครนะครับที่ได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นนะครับหมวกฟางนะครับ ตัวสลองนะครับ11 ปีครึ่งนะครับ ก็เวลาเอามาใส่นะครับ ก็จะทำให้ตัว power นะครับออกสกิลได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีความสามารถเยอะนะครับใครได้บ้างนะครับ ก็เอามาลองใช้กันดูนะครับ คือมันมีความสามารถนะครับ เป็นอัตราการใช้สกิลนะครับ แต่ว่านะครับ อัตราใช้สกิลมันมาอยู่ตรงกลางนะปกติมันไม่มีนะครับ มันจะอยู่ช่องท้ายนะครับ นี่นะครับมันจะมาเพิ่มนะครับ อัตราที่จะออกสกิลได้นะครับ คือระดับนะครับ 80-90%นะครับ คือมันออกสกิลได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ในคลิปที่แล้วนะครับ คือลองทดสอบนะครับ เจอตัวนกเล็มนะครับ ตัว power ที่อยู่ในอีก ID นะครับ ที่เป็น ID รองนะครับ ออกสกิลเยอะมากนะครับ จนสามารถเอาชนะตัวนกเล็มได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับทำงานได้ดีสุดๆนะครับใน ID นี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับการทำงานครับจะดีนะครับ แต่ว่าถ้าเคลียร์ตรงนี้นะครับ ขาดไปนิดๆนะครับ ถ้าเป็นเกียร์แบบอื่นมันจะดีกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้งานดีแล้วนะครับ เกียร์มันสามารถเพิ่มได้นะครับ คือมีนะครับลดแร่นะครับหลบสกิลได้นะครับ แล้วก็จะมีความเสียหายนะครับ เพิ่มมา 500 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ damage มันหนักแล้วนะครับ ยังเพิ่มมานะครับ damage ก็เกือบ 5,000%นะครับ ถ้ามีดาบด้วยนะครับ ดาบราชาก็จะได้นะครับ 6,000 ปลายพันกว่าๆนะครับ คือมันหนักนะครับจากสกิลที่ออกทีหนึ่งนะครับ ถ้าโดนตรงๆ ก็ถือว่านะครับมีโอกาสตายนะครับ คือเวลามันอัปเกรดนะครับให้นะครับจากเกียร์ธรรมดานะครับ มันมาเป็นเกียร์ที่สามารถเสริมศักยภาพได้นะครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือความสามารถในการออกสกิลนะครับทำให้นะครับทำงานได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้นะครับมีแม่นยำเปลี่ยนเป็นโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่ทำให้นะครับตี slash ได้นะครับ สามารถโจมตีโดนหลาย ๆ ตัวได้นะครับ สกิลที่ 2 เป็นการยกเลิกอมตะนะครับ ลดอัตรานะครับ ต้านได้นะครับ ติดใบนะครับทำ damage ก็ถือว่าหนักมากๆนะครับ แล้วก็จะมีนะครับความสามารถคือเพิ่มแร่ 1,000 นะครับ แต่ว่าความสามารถ 9 ดาวนะครับ ID รองก็จะเป็นต้านพายุหิมะนะครับ แต่ถ้าได้ร่างโคลนหรือว่าฟื้นพลังก็จะเป็นการดีมากๆนะ อันนี้ก็ผมยังไม่อัพนะครับ ยังไม่คิดจะอัพเป็นร่าง 9 ดาวนะครับ เพราะว่าต้องการเพิ่มอะไรนิดหน่อยนะครับ อยากให้ตัวนี้นะครับกลายเป็น P100 นะครับ ก็ในส่วนพรสวรรค์นะครับมันก็เพิ่มมานะครับ ถ้าตัวไหนนะครับที่เป็นตัวอัญเชิญหรือว่าเป็นสัตว์อัญเชิญแล้วก็จะมีนะครับ ประเภทตัวที่โดนเปลี่ยนสภาพนะครับ จะโดน damage หนัก 3,000%นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอัญเชิญ แล้วก็ตัวเปลี่ยนสภาพนะครับ ก็ป้องกันกายภาพนะครับ จะไม่มีนะครับ อันนี้แล้วตัวนี้มันตีกายภาพนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น ตัวที่ถือว่ามาจัดการได้ดีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับว่าการทำงานมันดีขึ้นขนาดไหนนะครับ บางตัวนะครับได้เกียร์ก็เปลี่ยนจากตัวปกตินะครับเป็นตัวที่ top tier ขึ้นมาทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้งานดีนะครับนี่ครับ buff นะครับ skill มันหน้าป้อมมากนะครับ buff หน้าป้อมดีนะครับนี่ครับ หนึ่งทีนะครับ ก็โดนนะครับกระแทกทีเดียวนะครับตายนะครับ มันแรงนะครับกระโดดแถวๆนี้ก็ ถ้าเอานะครับแบบตัวเดียวนะครับ ถ้าด่านประเภทนี้นะครับตัวเดียวก็ ถ้าไม่เก่งจริงนะยืนไม่ได้นะครับ นี่นะครับตัวนะครับ แบบตัวเดียวนะครับทะลุนะครับ ถ้าความเก่งไม่พอนะครับมายืนแถวๆนี้ตัวแล้วมันยืนไม่ได้นะครับ ตายนะครับ เลือดไม่ได้เยอะด้วยนะครับนี่ครับแป๊บเดียวนะครับ damage มันหนักมันแรงนะครับแถวๆนี้นะครับมัน เล่นสบายๆนะครับคือนะครับ สามารถเอาไปเล่นได้นะครับแทบจะทุกโหมดนะครับ ตัวเดียวนะครับ แบบตัวนะครับดูนะครับว่าความสามารถมันต่างไปขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ด่านที่ ระดับนะครับเป็นระดับแข็งที่สุดนะครับก็ โดนนะครับ ตีหอคอยตีอะไรก็น่าจะไซส์สบายนะครับแต่ว่าหอคอยที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับมันก็สูงนะครับแต่ ก็ยังนะครับไม่คิดจะไปต่อนะครับ PVP นะครับ ถ้าคิดต่อสู้นะครับก็ต้องใช้นะครับตัว support หน่อยนะครับอันนี้มันมีตัวบินนะครับไม่อยากโจมตีนะครับมัน นี้ โจมตีได้นะครับแต่ว่าอีกตัวนะครับ ไม่เอานะครับ เอาทีมแรกนี่แหละครับ ก็เอาตัวมา support นะครับ ก็จำเป็นนะครับเพิ่มบราวน์ล็อกแล้วก็เพิ่มอะไรไปนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามา support ในการทำ damage แล้วก็ ช่วย buff นะครับมันจะทำให้ตัวมันเก่งนะครับ นี่ครับออก skill ดีนะครับนี่ครับ ดูจังหวะนะครับนี่กระโดดนะครับกระโดดนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับก็ ออก skill นะครับถ้าไม่กระโดดนะครับคือไม่รอดนะครับ เพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับอันตรายมากๆนะครับ เป็นระดับบอสมืดนะครับ ฝั่งเราก็จำเป็นนะครับ ต้องการพื้นที่นะครับ แบบตู้สล็อตเราก็จำเป็นนะครับ จะต้องให้นะครับตัว power นะครับทำ damage นะครับ แต่ว่านะครับ5ต่อ10ก็ยืนกันลำบากหน่อยนะครับ น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ มันหนักไปนะครับ คือระดับนะครับที่มี10ตัวมันสู้ลำบากนะครับ แล้วก็ลองนะครับทดสอบดูได้นะครับ คือมันทำให้นะครับตัวออก skill ได้ดีนะครับ มันต่างไปนะครับ power นะครับนี่ครับ buff นะครับ แล้วก็กระโดดนะครับ buff โจมตีนะครับโจมตีทั่วไปนะครับ buff กระโดดนะครับ กระโดดทุบนะครับ โจมตีเร็วมากนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะกระโดดนะครับ แต่ว่ากระโดดช่วงแรกนะครับ คือมันหนักนะครับ ตัวมันมีความสามารถเยอะนะครับ ถ้ามีเวลานะครับกระโดดในช่วงแรกๆได้นะครับ คือ damage ตอนนั้นมันจะแรงสุดๆนะครับ น่าจะหนักประมาณบวก 3,000% นะครับ damage ช่วงแรกนะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ ก็ยืนลำบากนิดๆนะครับ แต่ถ้าได้จังหวะนะครับ นี่โจมตีเร็วมากๆนะครับ แบบโจมตีปกตินะครับ เป็นโจมตีมันโดนสแลชนะครับ โดนหลายๆตัวนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับแข็งมากนะครับ เขามีจำนวนตัวที่เยอะกว่านะครับ แล้วก็ตัวเขามันปั่นป่วนดีนะครับ เราสู้ลำบากด้วยนะครับ ไม่มีโอกาสได้กระโดดเลยนะครับ ถ้าได้นะครับ โดดทุบนิดๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสถานการณ์ได้นะครับ แต่ว่า5ต่อ10มันจะลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวเขายืนกันเยอะมากนะครับ นี่นะครับ น่าจะยืนได้ไม่นานก็น่าจะแพ้นะครับ ถ้าเจอแบบต่อเนื่องนะครับ เราไม่มีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสให้ตัว power ได้กระโดดนิดๆนะครับ 2-3 ทีนะครับ ก็จะทำให้นะครับฝั่งเรามีโอกาสชนะนะครับ คือการเพิ่ม เกียร์มานะครับ เกียร์ ตัวที่เป็นหมวกฟางนะมันเพิ่มศักยภาพได้ดีนะครับ ทำให้ออก skill ได้ดีนะแต่ว่าถ้าติด ตรงนี้นะครับมันเป็น เกียร์โดนก็จริงนะครับ แต่ว่าอยากได้นะครับเกียร์เป็นดาวที่เป็นดาบราชานะครับ มันจะเพิ่มศักยภาพแบบสูงมากๆนะครับ คือ damage นะครับแบบทีเดียวนะครับ แทบจะตายทุกตัวแล้วก็จะมาบวกตรงนี้นะครับ เงื่อนไขนะครับ เพิ่มความเสียหายในการโจมตีด้วยทักษะ 3,000%นะครับ มีผลกับเป้าหมายทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ถ้ามาเพิ่มตรงนี้จะแบบ ทีเดียวนะครับ มีตายทุกตัวนะครับ อันนี้ก็มันจะหนักนะครับ แต่ว่า เกียร์ตรงนั้นนะครับยังไม่มีต้องรออีก 1 ปีนะครับ กว่าจะ ครบรอบแล้วจะมาใหม่นะครับ น่าจะมี 1 ปีน่าจะมานะครับ วันนี้ก็มานะครับรีวิวทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ ตัว power ก็ จะเก่งขึ้นมากๆนะครับ อันนี้นะครับเวลาได้เกียร์มานะครับ ก็ เป็นอีกระดับนะครับ ใครมีก็แลกไว้นะครับ เพราะว่าเกียร์นะครับประเภทนะ แบบนี้นะครับมันมานะครับ 1 ปีนะครับน่าจะได้ประมาณ 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ แลกมาแล้วนะครับ มันให้อันเดียวนะครับ ที่เหลือก็อย่างอื่นก็พอแลกได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ อาจจะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่ดีนะครับ มันเพิ่มอัตราใช้ skill แต่ว่าเวลาเอามาใช้งานจริงนะครับ มันเก่งขึ้นนะครับ มันทำให้ตัวเรานะครับเก่งขึ้น เราสามารถเอาไปใช้กับตัวอื่นได้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับที่มันมี damage เอาไปใส่กับบราวล็อกก็ได้นะครับ ถ้าต้องการนะครับ ถ้าไม่มีตัว damage ที่เป็นธาตุไฟครับ แต่ว่าถ้ามี damage ธาตุไฟก็ใส่ธาตุไฟนะครับ มันจะดีมากนะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ ประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ